มาริโอ้มาร่วมงาน คนในวงการบันเทิงเดินทางร่วมพิธีรดน้ำศพ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล หรือหม่อมน้อย หลังจากผู้กำกับชั้นครู หม่อมหลวงเทวพันธ์เทวนพหรือหม่อมน้อย ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ของคืนวันที่ สิบห้า กันยายน สิริอายุ หกสิบแปด ปี ในวันนี้ สิบเจ็ด กันยายน ณ ศาลากลางน้ำ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร กรุงเทพสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรมและประกอบพิธีรดน้ำศพ และเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ญาติได้นำร่างหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เคลื่อนมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน มายังวัดเทพศิรินทร์ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องและผู้ใกล้ชิด ภาพบรรยากาศเหล่านักแสดงคนดังอาทิ คุณออฟ พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง คุณแดงธัญญาวชิรบรรจง คุณนกสินใจเปล่งพานิช อนันดาเอเวอริงแฮม นิวชัยพลจูเลียนภูพาร์ต มาริโอเมาเลอร์ แต้วณฐพรเตมีรักษ์ แอปทักษอรพักสุขเจริญ แพนเค้กเขมนิจจามิกร และอื่นๆ ได้เดินทางมาร่วมในพิธีรดน้ำศพ และไว้อาลัยแด่หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล หม่อมน้อย ณ ศาลากลางน้ำ วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร